ขอบคุณนะ จะต้องบอกเลยว่าของชิ้นนี้นะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าใครนะคะ เป็นคนที่ส่งของชิ้นนี้ให้กับแม่โบนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าวันนี้นะคะ แม่โบก็ไปทำงานตามปกตินะคะ ก็มีของชิ้นนี้ค่ะ วางอยู่บนโต๊ะนะคะเนาะ ซึ่งตอนแรกก็คือแบบคิดว่าแบบ มันน่าจะเป็นแลบหรืออะไรสักอย่างอ่านะคะ แต่ว่าพอแบบอ่านดีๆ เฮ้ย มันไม่ใช่แลบ แต่ว่ามันคือแบบ เอ้ย อะไรอะ cosmetic perfume อะไรสักอย่างนะคะ แล้วคือที่สำคัญคือส่งมาถึงแม่ นี่นะคะเนาะ สุภาพรเรียงหา แต่ว่าเป็นที่ทำงานไงคะเนาะ ยิ่งงงไปกันใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าก็แบบ เอ้ย มันก็ชื่อฉันนะ อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบแกะดูนะคะเนาะ ก็แกะออกมา <laughs> จะต้องบอกเลยว่าแบบ กรี๊ดสลบคุณขานี่ แกะออกมาคือเห็นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วคุณดูนะคะเนาะ คือแบบ DIOR คุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่ก็แบบแกะออกมา ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการ์ด หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะเนาะ อ่ะเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นสำหรับ DIOR ศิลปะแห่งการมอบของขวัญเป็นดั่งเครื่องหมายแสดงถึงความใส่ใจรายละเอียดพิถีพิถันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เราก็คิดว่าแบบ เอ้ย น่าจะมีแบบ คำเขียนของใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่เจอนะคะ ก็มาดูในนี้ เราก็คิดว่า เอ้ย น่าจะมีแบบการ์ดเกิร์ดอะไร ก็ไม่มีนะคะนี่ก็มีแค่ว่าอ่าใบส่งของใบเสร็จรับเงินนะคะ ส่งให้คุณสุภาพรเรียงหา เออนะคะ ซึ่งก็คือดิฉันเอง ราคาก็ ใบเทาสองใบมีทอนอะไรอย่างเงี้ยคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าใบส่งสินค้าอะไรต่างๆ เราก็แบบพยายามดู ก็คือไม่มีการ์ดเกิดอะไร เราก็เลยไม่รู้ว่า ใครนะคะเนาะที่เป็นคนส่งของชิ้นนี้ให้เรานะคะ คือตอนแรกห่อมาแบบ packaging คือน่ารักมากนะคะ แต่นี่คือแบบแกะไปแล้วเนื่องจากว่าไม่รู้จริงๆว่าว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ นี่ก็แกะออกมาพรึบเห็นแบบนี้ก่อน เห็นแบบนี้ชึ่งนี่ก็หยิบถุงนะคะเนาะสีขาวนี่ออกมาก่อน ก็นึกว่าแบบ เอ๊ะเซอร์ไพรส์เซอร์ใจอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะคะเนาะ ก็คือจะเป็นแบบเหมือนของที่เขาแบบให้มาด้วยของแถมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบ อ่าโอเค ก็เปิดมาก็คือเจอน้องคนนี้เลยค่ะ กรี๊ดสลบในใจไปหกรอบนะคะเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคือแบบใครส่งมา ก็พยายามแบบหาต่อนะคะว่าแบบ เฮ้ยในเนี้ย มีกงมีการ์ดอะไรไหมเอ่ย ไม่มีคุณค่ะ เอาจริงๆคือเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดคือแบบ ไม่รู้ใครเป็นคนส่งมาให้ แต่คือที่จะทำคลิปบอกในวันนี้คือ ขอบคุณนะ คือมันเป็นชื่อเราจริงๆ สุภาพรเลี้ยงหาค่ะแม่ แล้วทีนี้อ่ะเราก็แกะออกมา สีแบบ rosy glow อะไรอย่างงี้นะคะ โอ้ยใจเจ็บนะคะ ใจเหลวไปหมดนี่คุณ คือสีน่ารักมาก ใครก็ไม่รู้ส่งมานะคะเนาะ แล้วก็แกะออกมา นี่ เป๊ะปังปัวมากค่ะ ที่รักขาหุยสีสวย เออนะคะ นั่นนะคะเนาะ เดี๋ยวเราแตะขึ้นแก้มเลยแล้วกัน แต่งเสร็จนะคะพวงแก้มน่ารักสดใสขึ้นมาเลยค่ะ เอาจริงๆโบไม่รู้เลยนะคะว่าใครเป็นคนที่ส่งของนะคะชิ้นนี้ให้โบ แต่ว่าโบจะบอกว่าโบขอบคุณมาก โบชอบมาก love มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคนที่ส่งนะคะเนาะของชิ้นนี้มานะคะ จะดูคลิปนี้จากช่องทางใดขอให้รู้ไว้นะคะ ว่าโบขอบคุณอย่างที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณที่support แล้วก็ส่งของชิ้นนี้มาให้โบนะคะ โบจะใช้น้องนะคะขึ้นแก้มจนหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักเอ็นดูแล้วก็support แม่โบค่ะ